จะไปไหมอ่ะ
ไปอีกวะ
พี่เข็ดพี่เข็ดแล้วนะคะพี่ไม่ไปแล้วนะคะ โอ้พี่จะไปอีกเหรอไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วพี่เข็ดแล้ว โอ้ โอ้พี่ห้าวเหลือเกินนะคะวันนี้นะ เออ <laughs> พี่ห้าวจังเลยนะคะ พอแล้วนะคะ พี่จะไปอีกเหรอ ฮะ ฮะ
ไปไหมลูกไปไหม ไปอีกไหม
<laughs> จะชอบไปอีกเหรอ
เชิญไปเองเลยนะคะ
เอาถีบจักรยานไปเองเลยเด้อ ป้าก็ออกรถให้แล้วน่ะ
ยุงก็กัด
ฮะ ไปเองเด้อ ไปเป็นบอกอันอ้วนๆที่มันขอเงินตรงหน้าโรงแรมนะ ขอเงินซื้อหนมหน่อยครับ ขอเงินกลับบ้านหน่อยครับไปส่งผมอยู่บ้านหน่อยครับ โอ้ยเห็นแล้วเป็นตาอ่อนซ้อน
ลูกจะไปวะ
ห่วย
ลูก
มัว เออ เฮ้ย เอ้ยจ้ะเอ๋อายิ้มหวานยิ้มหวาน
อาจารย์อาจารย์
อายิ้มหวานเอาปู่พูดเสียงภาษาต่างดาวเจ้ากับมันด้วย
อ่ะ
<laughs>
อาคือ
เร็ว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 
ไอ้ชมินชิมูนด้วย
หืม
กระมูนชมูนชมูนชมินชมิน อาชมูนชมินอาชมูนชมูนดี
โอ้ยอีหยังมาสิงเนาะ
อาชมูนชมิน
เออ อีหยังมาสิงมันเนาะ
อาปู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 
อีหยังมาสิงบักลาเนาะ
อาปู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 
จะนอนหรือไม่นอน
อาปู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 นะ
อ่ะยิ้มหวานแล้วยิ้มหวา
อาชิมูนชิมิน
น ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มหวานของปูปู หวานให้ปูปูดูสิ เร็ว
ไป อ่ะแค่นี้เด้อ เอาไว้วัดไปดิยิ้มหวานยิ้มหวาน เออไอ้นักเลงใหญ่ เอาแค่นี้เด้อนอนซะ